สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเจฟฟี่อีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่าก่อนให้น้องดูโทรศัพท์เนี่ย น้องจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เจฟฟี่ อ่ะเล่น น้องก็จะเล่นนู่นนี่นั่นไปเรื่อย บางทีก็เล่นรถนะคะ แล้วก็หาเล่นอะไรฆ่าเวลาไปก่อน ก่อนที่จะถึงเวลาน้องดูโทรศัพท์นะคะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่แบบเลี้ยงลูกเชิงบวกเนาะ ก็บวกกับลูกทุกวันอยู่นะ เฮ้ย เด็กวัยนี้เนาะติดโทรศัพท์นะคะ ก็พอตั้งแต่ให้น้องออกจอน้องก็นิ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ มีอะไรดีๆจะมา present ใหม่นะครับอ่ะเจฟฟี่บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบาย
No.
อ่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ฟี่ด้วยนะครับ
ไม่ได้
สวัสดีครับนะเร็วๆบ๊ายบายครับ
บอ บอ